นะคะไม่ไม่ว่านักศึกษาคนที่วัยทำงานนะคะ ก็จะมีปัญหาเรื่องการระบบการย่อยนะคะ เนื่องจาก เวลาในการทำงานมันจะปรับเปลี่ยนไปหมดเลยนะคะ เวลาทานเวลาเราทำงานเราก็ลืมทานไปบ้างอะไรบ้างนะคะมีเวลานะคะเพราะฉะนั้นตัวสินค้าที่เราอยากจะแนะนำตัวนี้นะคะ ก็เป็นตัวไฮไลท์ของศาลาไทยนะคะ เป็นโปรแม็กค่ะขมิ้นชันโปรแม็กนะคะ เป็นส่วนผสมของสารสกัดขมิ้นชัน นะคะพรีไบโอติก วิตามินซี และก็สารสกัดพริกไทยนะคะ ตัวนี้จะช่วยอะไร ช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารและภูมิต้านทานพร้อมกันในเวลาเดียว ขมิ้นชันในขมิ้นสกัดนำไปใช้ดูดซึมได้มากกว่า ใช้ได้ง่ายกว่าพรีไบโอติกนะคะ เป็นอาหารของโปรไบโอติก โปรไบโอติกก็คือ จุลินทรีย์ดีที่อยู่ในลำไส้นะคะ เมื่อเมื่อจุลินทรีย์ดีตัวดีเนี่ยมากขึ้นเพิ่มปริมาณมากขึ้น แข็งแรงขึ้น ระบบย่อยอาหารของเราก็จะดีขึ้นนะคะ แข็งแรงขึ้นพร้อมกับภูมิต้านทานเราที่จะดีตามมานะคะ แล้วก็จะมีวิตามินซีแต่นั้นก็ภูมิต้านทานอยู่แล้วนะคะ ตรงไปตรงมาและอีกตัวหนึ่งก็คือสารสกัดพริกไทย ตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยในการดูดซึมเพิ่มมากขึ้นเพิ่มประโยชน์คุณภาพประสิทธิภาพของขมิ้นให้มากขึ้นนะเพราะฉะนั้นตัวนี้รวมอยู่ตัวเดียวกัน ทุกคนทานได้นะคะแม้กระทั่งคนที่มีปัญหาท้องอืดท้องเฟ้อได้หมดนะคะ ระบบย่อยนะคะ ตัวนี้จะสร้างภูมิต้านทานได้ดีมากๆค่ะ
ผู้ที่ชอบทานบุฟเฟ่ก็ทานได้ก็ยิ่งดีเลยนะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากค่ะ